สวัสดีนักเรียนชั้นป สอง อีกครั้งนะคะ พบกับเหล่าซือปุยในวิชาภาษาจีนนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะยังอยู่ในบทที่สองอยู่นะคะ ซึ่งเป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะคะ ในการเรียนเรื่องบุคคลต่างๆ เพราะฉะนั้นเหล่าซือจะพานักเรียนทบทวนคำศัพท์ก่อนนะคะ ตั้งแต่ของบทที่หนึ่งนะคะ เอาแค่คำศัพท์นะคะ แล้วก็ของบทที่สองก่อนที่จะทำแบบฝึกหัดกันนะคะ วันนี้บทเรียนไม่มีอะไรมากแล้วนะคะ ซึ่งเป็นสัปดาห์สุดท้ายของบทที่สองแล้ว จะมีเพียงแค่แบบฝึกหัดนะคะ ทบทวนท้ายบทเรียนเท่านั้น อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มเลยนะคะ เดี๋ยวอ่านคำศัพท์ของบทที่หนึ่งก่อนนะคะ ซึ่งอยู่ในหน้าหก อ่า ถ้าใครอ่านได้อ่านพร้อมเราซื้อได้เลยนะคะ วอ ฉัน หนี เธอหรือคุณ ทา เขาผู้ชาย ทา เขาผู้หญิงเหล่าชื่อ คุณครู เซี่ยวจาง ผู้อำนวยการ 学生 นักเรียน เผิงโหย่ เพื่อน หลินจี เพื่อนบ้าน ต่อไปไปดูคำศัพท์ของบทที่สองกันนะคะ อยู่ในหน้าที่สิบสามนะคะ มีแค่หนึ่งคำคือคำว่าชื่อ ชื่อ ชื่อแปลว่าคือ เป็น หรือว่าใช่นั่นเองนะคะ เดี๋ยวทบทวนคำศัพท์บทสนทนาอีกนิดนึง อ่า นัก เด็กนักเรียนคนนี้เอามือชี้ไปที่ตัวเองนะคะ แล้วบอกว่าฉันเป็นนักเรียน ฉันเป็นนักเรียนพูดว่า我是学生我是学生ถ้าจะบอกว่าฉันเป็นคุณครู ก็จะพูดว่า我是老师我是老师อ่า ใช้คำว่า我是แปลว่าฉันเป็น แล้วก็จุดๆๆตามด้วยสถานะของตัวเองนะคะ อย่างเด็กผู้ชายคนนี้ ชี้ไปที่คุณครู แล้วบอกเพื่อนว่าเขาเป็นคุณครูนะเนี่ยคนเนี้ย อ่า เขาก็จะใช้คำว่าทาที่แปลว่าเขา ใช้วอไม่ได้แล้วนะคะ เพราะไม่ได้ชี้ไปที่ตัวเองนะคะ ทาชื่อเหล่าชื่อ ทาชื่อเหล่าชื่อ เห็นไหมคะ เขาคือคุณครูนั่นเองบทเรียนวันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะคะ เป็นการทบทวน นักเรียนดูหน้าที่สิบเก้านะคะ หน้าที่สิบเก้า เดี๋ยวหน้านี้ทำแบบฝึกหัดกันนะคะ โจทย์ก็คือ จงดูแล้วเลือกพินอินมาเติมลงในช่องว่างให้สอดคล้องกัน มีคำศัพท์ที่อยู่กรอบสี่เหลี่ยมด้านล่างนี้ เห็นไหมคะ ให้นักเรียนเลือกไปเติมลงในลูกเลมอน เห็นไหมคะ มีลูกเลมอนทั้งหมดห้าลูก ห้าข้อ แต่ว่าคำศัพท์มีเยอะกว่ามีตัวหลอกด้วย มีคำตอบจริงด้วย คำตอบหลอกๆก็มีนะคะ นักเรียนเลือกให้ดีนะคะ อย่างข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งคำว่าคุณครู คุณครูภาษาจีนคือเหล่าชื่อ เห็นไหมคะ แต่ว่าเขาไม่ได้ให้เขียนภาษาจีนนะคะ หน้านี้เขียนพินอินที่อยู่ด้านล่าง เหล่าชื่อนักเรียนก็เลือกคำว่าเหล่าชื่อมาเติมลงในช่องนี้คุณครูอย่างข้อสองเพื่อน เผิงโหย่ใช่ไหมคะที่เราเรียนกันไปเผิงโหย่ นักเรียนดูว่าไหนคือเผิงโหย่ นักเรียนก็เลือกแล้วเอาไปเติมลงในเส้นตรงนี้เลยมีทั้งหมดห้าข้อแต่คำศัพท์ตรงนี้เยอะกว่าห้าคำ ไม่ใช่เอามาทั้งหมดนะคะเลือกมามีคำที่ถูกต้องและคำที่ผิดอยู่นักเรียนต้องเลือกให้ถูกนะคะถ้าใครจำไม่ได้หรือยังไงเปิดดูได้นะคะหน้าที่เราซื้อพาทบทวนเมื่อสักครู่นี้ วันนี้งานหน้าที่หนึ่งคือหน้าที่สิบเก้า ต่อไป ไปดูในแบบฝึกหัดกันเลยนะคะ หน้านี้นักเรียนต้องแต่งประโยคเป็นภาษาจีนนะคะค่อนข้างยากเพราะฉะนั้นฟังเหล่าซืออธิบายให้ดีนะคะ ดูรูปแล้วแต่งประโยคอย่างข้อที่หนึ่งอ่ะเราซื้อขออนุญาตซูมให้ดูก่อน ข้อที่หนึ่งคนนี้คือผู้อำนวยการใช่ไหมคะนักเรียนต้องแต่งประโยคว่าทาชื่อเซี่ยวจางเขาคือผู้อำนวยการ ทาชื่อทาแปลว่าเขาชื่อแปลว่าคือหรือเป็นนั่นเองเซี่ยวจางผู้อำนวยการ เขาเป็นผู้อำนวยการเห็นไหมคะต่อไปข้อสองคนที่สอนนักเรียนอยู่ทุกวันนี้คือใคร คือเหล่าอะไรคะจำได้ไหมเหล่าชื่อใช่ไหมคะอ่าโจทย์มีคำว่าทาชื่อไว้ให้แล้วที่แปลว่าเขาคือ เขาคือมีให้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นนักเรียนต้องเติมคำว่าเหล่าชื่อเป็นภาษาจีนด้วยตัวเองเหล่าชื่อนักเรียนเปิดดูเล่มสีฟ้าได้เลยนะคะมีคำศัพท์คำว่าคุณครูก็เติม ลงไปแค่นี้เองแล้วก็ใส่จุดกลมๆแบบนี้คล้ายๆ full stop ภาษาอังกฤษนะคะแต่ต้องเป็นกลมๆเล็กๆแบบนี้นะคะไว้ท้ายประโยค เพราะวันนี้เราแต่งประโยคสมบูรณ์แล้วเราก็ต้องมีจุดกลมๆด้วย นะคะต่อไปข้อที่สาม ข้อที่สามกับข้อที่สี่มีเพียงแค่ทา กับทามาให้แต่คำว่าชื่อหายไป เพราะฉะนั้นนักเรียนเติมคำว่าชื่อที่แปลว่าเป็นหรือแปลว่าคือก่อนลงในตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวเราซื้อทำเป็นตัวสีแดงให้ดูอีกครั้งหนึ่งก่อนนะคะ อ่านักเรียนก็เขียนคำว่าชื่อเติมลงไปก่อนให้เหมือนข้อนี้เห็นไหมคะทาชื่อแปลว่าเขาคือเขาคือเขาคือ แล้วเขาคนนั้นคือใครนักเรียนดูรูปภาพอย่างคนนี้คือคุณครูก็คือเหล่าซือใช่ไหมคะนักเรียนก็เติมเหล่าซือ คนนี้สะพายกระเป๋าถือหนังสือแสดงว่าเขาเป็นนักเรียนนักเรียนก็เขียนคำว่า学生ลงไปเป็นภาษาจีนนะคะต่อไปเขาเป็นอะไรกัน เพื่อนบ้านกันใช่ไหมคะนักเรียนก็เติมหลินจีเข้าไปตรงนี้ก่อนอื่นต้องเติมคำว่าชื่อก่อนนะคะบางข้อมีให้บางข้อไม่ได้มีให้นักเรียนลองฝึกเติมเองนะคะแล้วก็เติมคำศัพท์ภาษาจีนว่าเขาคนนั้นเป็นใครอย่าลืมจุดนะคะอย่าลืมจุดด้านหลัง เหมือนกับข้อที่หนึ่งข้อตัวอย่างนะคะมีจุดด้วย เขาคือผู้อำนวยการแล้วก็ใส่จุดเขาคือคุณครูใส่จุดเขาคืออะไรนักเรียนดูภาพเอาเองนะคะสามารถดูได้จากหน้านี้นะคะ มีคำศัพท์ให้ดูนะคะ อยู่หน้าที่เจ็ด นักเรียนเปิดเล่มสีฟ้าหน้าที่เจ็ดดูได้เลยที่มีภาษาจีนต่างๆ เห็นไหมคะ มีภาษาจีนให้นักเรียนดู แล้วนักเรียนก็เติมลงในช่องว่างได้เลยนะคะ ลองฝึกทำเองดูก่อนนะคะ ต่อไปหน้าสิบสี่นะคะ หน้าสิบสี่คัดลายมือ สองคำด้านบนนี้นักเรียนทำไปแล้ว เหลือเพียงแค่สองคำด้านล่างนี้นะคะ สองคำด้านล่างคือ คำว่าชื่อ คำว่าชื่อที่แปลว่าคือเป็นใช่นะคะ ขีดมันจะเยอะนะคะ นักเรียนคำนี้ขีดมีทั้งหมดสองบรรทัด นักเรียนห้ามต่อบรรทัดนี้ให้ขึ้นบรรทัดใหม่ ลอกตามเขาหนึ่งครั้งเท่านั้น เดี๋ยวเราซื้อส่งตัวอย่างให้ดูอีกครั้งหนึ่งในไลน์นะคะ แล้วก็คำว่าเผิงโหย เผิงโหยที่แปลว่าเพื่อนนักเรียนเขียนเป็นคำเผิงโหย เผิงโหย เผิงโหย สามครั้งแค่นี้พอนะคะ เสร็จเรียบร้อย คัดลายมือ วันนี้เหลือแค่สองคำนี้นะคะ ต่อไปหน้าสิบห้า เราซื้อเก็บห้าคะแนน หน้านี้มีทั้งหมดห้าคะแนนนะคะ วาดและเขียนกันเถอะ ให้นักเรียนวาดรูป วาดรูปที่บ่งบอกว่าตัวเองเป็นใคร เป็นใครยกตัวอย่างเช่น นักเรียนเป็นคุณครูหรือเปล่า ไม่ใช่ นักเรียนเป็นนักเรียน อ่า ฉันเป็นนักเรียนนะคะ นักเรียนต้องวาดรูปตัวเอง บ่งบอกว่าเป็นนักเรียน โดยการทำยังไงดี มีกระเป๋าหนังสือก็ได้ หรือนักเรียนยืนอยู่ที่หน้าเสาธงก็ได้ มีรูปธงชาติไทยก็ได้ เหมือนกำลังเข้าแถวอยู่ วาดตัวเองนะคะ วาดรูปใหญ่ๆให้เต็มกรอบ แล้วก็ระบายสี จากนั้นด้านล่างนะคะ ด้านล่างมีให้เติมสองอย่าง เดี๋ยวเราซื้อพาทำนะคะ ว่ามีเติมอะไรบ้าง ต่อไปด้านล่างนะคะ มีทั้งหมดสองประโยคที่ให้นักเรียนเติม เดี๋ยวเราซื้อพาทำนะคะ เพราะว่าบางคำนักเรียนยังไม่เคยเรียน อย่างเช่นคำนี้หวอเจี้ยว แปลว่าฉันชื่อ ฉันชื่อ ด้านหน้าเนี่ยค่ะ นักเรียนเป็นสัทอักษรพินอิน ที่เป็นตัวภาษาอังกฤษ ฉันชื่อ นักเรียนสามารถเขียนชื่อตัวเอง ชื่อเล่นนะคะ เป็นภาษาอังกฤษได้ หรือเป็นภาษาไทยก็ได้นะคะ ไม่เป็นไร เราซื้อให้อนุญาตให้เขียนได้สองแบบเลย ฉันชื่อเติมชื่อของตัวเอง นะคะ ลงตรงนี้ ส่วนแบบที่สอง วอชื่อ ประโยคนี้เคยเรียนแล้วฉันคือ นักเรียนเป็นนักเรียนใช่ไหมคะ ก็ต้องเขียนคำว่า学生ลงตรงนี้ เดี๋ยวเราซื้อพาทำนะคะ เห็นไหมคะ วอเจี้ยวฉันชื่อ อ่า สมมติว่าชื่อติ้งติ่ง ก็เขียนแบบนี้ ติ้งติ่งเป็นภาษาอังกฤษได้เลย หรือเขียนภาษาไทยก็ได้นะคะ เป็นชื่อเล่นได้เลย ช่องนี้คือเติมชื่อตัวเองนะคะ ต่อไปบรรทัดที่สอง วอชื่อ ฉันคือ学生แปลว่านักเรียน อ่า ทุกคนต้องเติมคำว่า学生ที่แปลว่านักเรียนอยู่แล้ว เพราะว่าทุกคนเป็นนักเรียนใช่ไหมคะ เติมแบบเราซื้อลงไปได้เลย แต่ว่าด้านบนให้เติมเป็นชื่อของตัวเองนะคะ แล้วนักเรียนก็วาดภาพพร้อมทั้งระบายสี ตัวอย่างนะคะ วาดรูป ใครเป็นผู้หญิงก็วาดรูปตัวเองเป็นผู้หญิงหรือจะมี ธงชาติไทยอะไรแบบนี้ด้วยก็ได้นะคะ เหมือนนักเรียนกำลังมาที่โรงเรียนหรือจะวาดเป็นอาคารเรียนอยู่ด้านหลังก็ได้นะคะ หน้านี้เก็บห้าคะแนน วาดรูปตัวเองที่บ่งบอกว่าตัวเองเป็นนักเรียน พร้อมทั้งระบายสีให้สวยงามตกแต่งได้หมดเลยนะคะ แล้วก็เติมชื่อ แล้วก็เขียนประโยคด้านล่างว่าฉันเป็นนักเรียน เราซื้อเขียนให้ดูแล้วเห็นไหมคะ แบบนี้ ตรงนี้ให้เปลี่ยนนะคะ เป็นชื่อของตัวเองนะคะ ไม่ใช่เขียนเหมือนเราซื้อนะคะ ให้เติมชื่อตัวเองนะคะ งานที่เราซื้อสั่งวันนี้ก็มีเท่านี้นะคะ อย่าลืมทำหน้านี้นะคะ นักเรียนมีห้าคะแนนนะคะ แล้วส่งเราซื้อได้เลยนะคะ เดี๋ยวตัวอย่างส่งเข้าไปดู ส่งให้ในไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ ขึ้นบทใหม่แล้วนะคะ เด็กๆ อ่า เราพบกันใหม่นะคะ ใจเจียน บ๊ายบาย